โดนครับ เล็กอ่ะ ตัวเล็กๆก็กัดโดนนะครับวันนี้ผมมาตีปลาช่อนไอ้ ป๊อกนะครับก็ตีตามนา เอาไปทำเค็มนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ขอปล่อยแล้วกันก็เอากลับบ้านไปทำเค็มนะครับพอดีที่บ้านปลาหมดพอดีก็ โอเคครับกับ ส่ายแก้คันนะครับเล็กๆก็เอาอยู่เนี่ยครับ เล็กๆอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นส่ายจิ๋วนะครับเหมาะมากเลยนะครับ กับปลาช่อนนะครับพวกปลาช่อนนาอะไรพวกนี้เพราะเหยื่อจะมีขนาดเล็กลงนะครับ ก็โอเคครับใช้ได้เลยครับส่ายจิ๋วนะครับสีขาว สุดยอดครับ